เมนูสุดท้ายเป็นของหวานสไตล์ฝรั่งนะครับแต่จะมาในรสชาติแบบไทยๆผมจะทำชีสเค้กครับซึ่งส่วนประกอบหลักของชีสเค้กตัวนี้รสชาติของเขาจะมาจากชาไทยครับชาไทยเป็นชาที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์และก็มีสีส้มสดสวยงามนะครับลงตัวทีเดียวครับกับรสชาติของไวท์ช็อกโกแลตและเมนูนี้ก็คือชีสเค้กไวท์ช็อกโกแลตชาไทยครับ ต้องบอกว่ารสชาติของชาไทยนะครับเป็นรสชาติที่นอกจากเราจะทานเป็นเครื่องดื่มแล้วเรายังสามารถนำมาประกอบเป็นของหวานได้นะครับเป็นรสชาติที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับก่อนอื่นนะฮะเราจะนำผงชาไทยเนี่ยนะครับใส่ลงในหม้อฮะแล้วก็ใส่ครีมลงไปครีมเรามีสองส่วนนะครับส่วนแรกหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับเพิ่มความหอมนิดนึงนะครับด้วยกลิ่นหอมของวานิลาหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าวานิลาเนี่ยทำได้แต่ขนมที่เป็นรสวานิลาอย่างเดียวหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเขาสามารถเป็นตัวที่ช่วยดันกลิ่นหอมของรสชาติชารสชาติกาแฟรสชาติช็อกโกแลตก็ได้นะครับซึ่งวันนี้ที่ผมใช้นะครับเป็น pure vanilla extract ครับสกัดจากวานิลาแท้ๆใช้ไม่ต้องเยอะก็หอมแล้วครับเราใส่ทั้งหมดหนึ่งช้อนชาครับ เราอยากจะสกัดให้กลิ่นหอมของวานิลานะครับกับชาเข้ากันแล้วก็ออกมาแบบเข้มข้นดังนั้นเรายังจะไม่นำไปตั้งไฟนะครับก่อนนำไปตั้งไฟนะครับผมพักไว้ที่อุณหภูมิห้องนี้ก่อนสักประมาณห้านาทีนะครับในขณะเดียวกันชีสเค้กตัวนี้ไม่ต้องเข้าเตาอบครับแต่เราจะเข้าตู้เย็นการเซตตัวของเขาเซตตัวได้ด้วยเจลาตินครับวันนี้เจลาตินที่เราใช้เป็นลักษณะเป็นผงนะครับเราโรยเจลาตินผงลงในน้ำครับแบบนี้ หลังจากที่เราใส่น้ำลงไปแล้วเราพักไว้ประมาณสักห้านาทีเพื่อให้เจลาตินเนี่ยเขาบูมหรือว่าพองตัวนั่นเองนะครับฐานของเราเนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้เป็น แครกเกอร์ใช้เป็น digestive biscuit ได้หมดเลยนะครับวันนี้ผมใช้เป็นคุกกี้รสช็อกโกแลตครับก็ใส่ลงไปในเครื่องบดสับครับ ปั่นให้เข้ากันดีนะครับเอาเนยไปละลายครับละลายในไมโครเวฟก็ได้นะฮะ ใส่ลงไปในพิมพ์ครับผมหลังจากนั้นนะครับเราเอาแก้วนะฮะที่มีก้นแบนๆเนี่ยครับกดครับผม กดให้แนบๆดีนะครับ หลังจากนั้นอย่างที่บอกแล้วครับว่าส่วนประกอบของเขาเป็นเนยละลายเรานำไปพักในตู้เย็นก่อนครับ เรานำตัวครีมที่เราพักไว้นะครับมาตั้งความร้อนครับในระหว่างนี้นะครับผมจะปรุงตัวชาของเรานะฮะซึ่งในการปรุงวันนี้แทนที่เราจะใช้น้ำตาล เราใช้เป็นไวท์ช็อกโกแลตครับเพราะว่าเราจะได้ความหอมของไวท์ช็อกโกแลตเข้าไปอยู่ในชาไทยของเราด้วยไวท์ช็อกโกแลตที่ผมใช้วันนี้นะครับเป็นไวท์ช็อกโกแลต compound ผมใช้ทั้งหมด เก้าสิบ กรัมครับ สำหรับข้อดีของ ไวท์ช็อกโกแลต compound นะครับ ต้องบอกว่าเขาใช้งานได้อเนกประสงค์ครับ นอกจากการใช้ตกแต่งนะฮะ ขึ้นรูป เป็นช็อกโกแลต decoration สวยๆแล้วเนี่ยนะครับ เขายังสามารถเอามาเป็นส่วนประกอบในการทำพานาคอตต้า ทำชีสเค้กวันนี้นะครับ ผสมลงไปในเนื้อเค้กก็ได้เช่นเดียวกันไม่ต่างจากช็อกโกแลตทั่วไปเลยครับ ที่สำคัญเวลาที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถเก็บใส่ในหีบห่อของเขานะครับแล้วก็คลุมแรปไว้ให้ดีนะฮะ จะได้ไม่เลอะเทอะนะครับ แล้วก็สามารถเก็บรักษาไว้ได้ที่อุณหภูมิห้องเลยครับ เอาละกลับมาดูตัวครีมของผมนะครับ ตอนนี้เมื่อสีเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือใส่ไวท์ช็อกโกแลตลงไปครับ คนให้ละลายดีครับ หลังจากที่ละลายดีแล้ว เรายกออกจากความร้อนครับ ใส่ตัวเจลาตินที่พองแล้วลงไปครับคนให้เจลาตินละลายครับผม เราจะกรองให้เนียนนะครับ ใช้ผ้าขาวบาง กรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนประกอบตัวนี้เรามีวิปครีมอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ซึ่งในสูตรนี้ผมจะใช้วิปครีมอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ ในโถเดิมเลยนะฮะ ครีมชีสครับผมใส่ลงไป ครีมชีสคลายตัวแล้ว เราใส่น้ำตาลลงไปครับ พอเขามีลักษณะที่นุ่มขึ้นนะครับ เราใส่ส่วนประกอบของชาไทยนะครับ แล้วก็ตีเบาๆครับผม เอาละ ตัววิปครีมที่เราตีไว้ ผมจะตักออกมาครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งฮะ ใส่ลงไปครับ เอาลงไปตะล่อมให้เข้ากันดี นำแครกเกอร์ที่เราแช่ไว้ออกมานะครับ เกลี่ยหน้าให้เรียบๆดีนะครับ หลังจากนั้นก็นำกลับไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวดีเป็นเวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ เหตุผลที่เวลาผมขูดเนี่ยนะครับ ผมเอากระดาษไขรอง เพราะว่าเราพยายามจะไม่ใช้มือจับครับ มันจะค่อนข้างนุ่มนิดหนึ่ง ใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เอาเค้กของเราออกจากตู้เย็นเลยครับ โรยตัวช็อกโกแลตลงไปให้ทั่วๆครับ เอาตรงกลางๆก็ได้ฮะ โอเคครับ จะเสิร์ฟลงบนฐานเค้กสวยๆนะฮะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ และนี่ก็คือชีสเค้กนะครับ ในรสชาติแบบไทยๆ อีกหนึ่งสีสันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ ชีสเค้กไวท์ช็อกโกแลตชาไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูคาว เมนูหวาน แฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุง ง่ายนิดเดียวเองครับ กดปุ่ม subscribe บนหน้าจอเลยครับ